สวัสดีครับ พบกับผมไพศาลนะครับ กับช่องริมหน้าต่างในตอนของกฎหมายน่ารู้นะครับ ก็เป็นตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ จากกระทรวงยุติธรรมนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโพสต์ภาพวาบหวิวนะครับ อาจถูกจับหรือปรับได้นะครับ โพสต์ภาพการโพสต์ภาพโป๊เปลือยนะครับ เปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกบนสื่อสังคมออนไลน์ เป็นกรณีนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามก เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นอกจากนี้พฤติกรรมดังกล่าวยังเข้าข่ายความผิดอาญา เพราะเป็นการกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัล โดยโป๊หรือเปิดเผย เปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบแปด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทอีกด้วย ทั้งนี้นะครับ คำว่าธารกำนัล หมายถึงกระทำในลักษณะที่เปิดเผยให้ผู้อื่นสามารถเห็นได้ ทั้งนี้แม้จะมีคนอื่นเห็นหรือไม่ก็ตาม สื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อออนไลน์นะครับ มีลักษณะตามความหมายดังกล่าว ที่บุคคลสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะครับ แม้จะถ่ายคนเดียวในห้องนะ แต่ว่าถ้าลงโซเชียลลงสื่อออนไลน์นะครับ ก็เขาก็ถือว่าเป็นต่อหน้าธารกำนัลนะ เพราะว่าผู้คนสามารถเข้าถึงได้นะครับ มีบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโพสต์ภาพวาบหวิวนะครับ ข้อนี้ผมว่าปัจจุบันก็มีหลายโพสต์นะ ไอ้จริงๆคำว่าโป๊เปลือยเนี่ย มันต้องโป๊หมดเลยไหม หรือว่าปิดจุก ปิดหัวนม ปิดของสงวน ปิดอวัยวะเพศแล้วมันไม่โป๊ไม่เปลือย แต่เหลืออีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตีความหรือมันแบ่งกันตรงไหนนะ หรือต่อให้มีรู้เขียนไว้ชัดเจน แต่บางทีมันก็เยอะนะ ช่วงนี้เยอะ จำได้ตอนสมัยผมเล็กๆนี้ พี่สาวใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้านนี้โดนไล่ไปเปลี่ยนแล้วนะ ทุกวันนี้ไม่สั้นก็ไม่ออกจากบ้านแล้วนะครับ ผู้หญิงก็ดีครับ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> ก็ชอบอยู่ แต่ว่าบางทีมันก็เกินไปเนาะ เอาตามเหมาะสมแล้วกันนะครับ ตามสถานที่กาลเทศะเวลาการเทศะสถานที่ถูกการถูกเวลาถูกเทศะถูกสถานที่ เจอกันคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ